โอ้ คือนอนถ่าความรักดีแต่วะ โอ้ เขาบ่มาเบง เขาบ่มาง้อกูเลย กูมาให้ง้อหลายมื้อแล้วนี่ เขาก็บ่มาจักเทื่อ
กราบเรียนแฟนคลับของข้าวจ้าวเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวจ้าวได้จำหน่ายอาหารหมา อาหารแมว และของอื่นๆ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมาย ถ้าพี่ๆ อาหารกำลังสิหมด สามารถสั่งซื้อกับข้าวจ้าวได้เด้อครับ แบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือจะแอดไลน์สั่งกับข้าวจ้าวโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทักมาทางเพจก็ได้ครับ พร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ อุดหนุนบักหล้าได้เด้อครับ
แล้วมันไปตายไสบุ ใบเตยนะ ไปนำให้กูแหน่เบง เดี๋ยวกูจิแล่นไปดอก ไปเบิ่งไหม โอ้ย ทำไมต้องไปเฝ้าเขาขนาดนั้นน่ะ อกหักก็มีคนใหม่ได้แล้ว ยังไม่สอดตัวแสแหลนะ เป็นเด็กน้อยอยู่นะ นี่ โอ้ เตยเอ้ย มาหาอ้ายเนี่ย อ้ายมาให้ง้อแล้ว กูก็ลองใจมึงซื่อๆ มึงก็ลองใจกูกลับเนาะเตย ใบเตย มาเอิ้นชื่ออ้ายนะเร็ว ใบเตย มิดอิ่มซิมเลยบัง เตย เตย Help me please ซอยอ้ายแน่ หัวใจอ้ายมันสิล้มเหลวแล้ว โอ้ เร็วๆ ซ้ำเมียอ้ายบ่อยู่นี่ เตย ใบเตย เขาคงไม่มาหรอก ไป โอ้ เจ๊กของกูเบิ่งก่อนนะ ว่ายังใส่การได้บ่ กูท้อแท้แต่ว่ากับความรักครั้งนี้ เขาไม่มาหรอก เขาบ่มาก็บ่แม่นเรื่องของมึงดอก
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผมอยากมีเมียนะ
บักดำ เอ้า บ่อีเตย ปาดโธ่ กูเอิ้นหาอีเตย แต่ว่ามารหัวใจแล่นกายหน้าบ้านกู โอ้ โอ้ คือเฮ็ดกูคัก แต่ว่าสวรรค์ก็ลงโทษกูจังซี่ โอ้ กูทุกข์ โอ้ กูรับบ่ได้ โอ้ย บักดำ มึงเห็นประตูเปิดไปได้เด้อมึงนะ กูสิไล่สวบมึงแล่นไปทางวัดมันบ่ว่าไงนะ เอ้า อันนั้นผัวเขานี่ พี่ข้าวจ้าว ไม่สวยคะ มาดู มาดูพี่ข้าวจ้าวอกหัก โอ้ จำแต่ว่า โอ้ แล้วคำว่าฮักกัน โอ้ เมียมาบ่เบง ทันได้มา ทันได้มา โอ้ กูก็เสียวหามึง ไอ้ กูกำลังจะเข้าบทเพลงอยู่ อย่าฟ้าวมาเด้อเมียเด้อ อกหักก่อนคราวหนึ่งจังมา แป๊บหนึ่ง เบิ่งหลังให้กูแน่เบง อย่าฟ้าวมาเอาเด้อเมียเด้อ เฮ้ย อกหักต่อก่อนครับพี่น้อง แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเงียบทิ่มสาย เฮ้ย มาเร็ว ได้ยินเสียงเร็ว โอ้ย อากลัวมึงเอ้ยรถเรียนไก่โอ้กูก็ร้อนแน่อยากนอนเว้ยบ่ไหวแล้วตื่นเจ้าโพด โอ้คุยรับกันได้ไหมอย่าฝ่ามาได้เมียจ๋าไอ้โอหักก่อน กำลังเจ้าอยู่โอ้บ่ว่างกำลังเก็บ ปาโจพี่น้องเอ้ยไอ้ข่อยว่าเนี่ยบักดำเลี้ยนไก่หน้าบ้านนี่แหละครับบักดำนะครับผัวอีใบเตยครับพี่น้อง ไอ้ผมโอกหักเนี่ยจ้ะ ขี่ใจใจกูกะของน้ำมีมันคือบ่ขี่มันคือมาขี่ใจใจกูกะเต บักดำอีใบเตยอีผักมึง